ผมก็เลยนะครับเราต้องตัดทำสาวนะครับกิ่งนี้นะครับต้นเนี่ยนะครับอ่าผลผลิตนะครับปีที่แล้วก็ได้ประมาณอ่า สามสี่ โลนะครับเนาะแต่ว่าเหตุผลที่มันในบ่หลายก็เพราะว่าผมตอนกิ่งนะครับเนาะเน้นตอนกิ่งเป็นหลักนะครับเพราะว่าราคาการขายกิ่งพันธุ์นะครับเนาะอ่ามันก็ได้ดีนะครับอ่าสามารถเลี้ยงชีพได้นะครับเนาะอ่าถ้าเป็นฝักเนาะก็ขายว่าได้ดีบ่ก็ได้ดีอยู่แต่ว่ามันก็ต้องรอฝักเขาแดงฝักเขาใหญ่นะครับเนาะอ่าราคาก็อยู่ประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเนาะอ่ามันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นแต่ว่าการตอนกิ่งนะครับเนาะมันอ่าเฮ็ดง่ายนะครับเนาะแล้วก็ได้กำไรไว้นะครับเนาะได้ทุนขึ้นไว้นะครับเนาะขายได้สุญญาขายขายได้ทุกหน้าขายได้สุญญามนะครับเนาะถ้าเป็นการทำฝักนะครับเนาะเขาจะขายได้เฉพาะหน้าแล้งนะครับเพราะว่าบักขามเลียนหน้าฝนนะครับเนาะ อ่าช่อดอกเขาถึกฝนนะครับเนาะเขาก็จะบ่ค่อยจับนะครับเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้บักขามเลียนบ่เป็นหมากนะครับเนาะหน้าฝนถ้าเขาไม่หยังมาคุ้มนะครับเนาะจังไดก็เป็นหมากนะครับเนาะเพราะว่าอ่าช่อดอกเขาบ่ถึกฝนบ่ถึกน้ำนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะผมก็เลยต้องอ่าตัดทำสาวเพื่อที่จะเฮ็ดกิ่งพันธุ์นะครับเนาะตัดทำสาวนะครับเนาะเพื่อที่จะอ่าบังคับนะครับให้กิ่งกระโดงขึ้นนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นแล้วเราจะจัดการได้ง่ายเนาะเราจะใส่ปุ๋ยเราจะฉีดปุ๋ยทางใบหรือว่านะครับเนาะอ่าเราจะเฮ็ดให้ผลผลิตเราออกหน่อยออกหลายนะครับเนาะเมื่ออ่าเราจัดการกิ่งได้กิ่งบ่หกนะครับต้นโล่งเนาะอ่าอ่าโรคหนอนโรคแมลงนะครับเนาะก็สิบ่มารบกวนนะครับต้นเฮาแต่ถ้านะครับเนาะเป็นพุ่มนะครับหนาๆนะครับเนาะโรคหนอนโรคแมลงก็จะมากวนต้นมะขามเลียนเฮานะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นอ่าก็เลยต้องตัดกิ่งเพื่อทำสาวนะครับเนาะเนี่ยนะครับเนาะถ้าผมบ่ตัดกิ่งเนาะถ้าผมนะครับบ่ตัดยอดทิ้งนะครับเนาะกิ่งที่อ่าเป็นแขนงนะครับเนาะมันก็จะบ่เกิดเนาะกิ่งกระโดงก็จะบ่เกิดนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นก็เลยต้องตัดกิ่งเพื่อทำสาวเนาะอยู่เรื่อยๆนะครับปีนี้อาจจะตัดปีหน้าอาจจะเว้นนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะกะเบิ่งเป็นแนวทางเด้อนะครับสำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับเนาะบักขามเลียนบักขามเทศเพราะว่าจะเป็นพันธุ์เกษตรยักษ์นะครับเนาะบักขามเลียนบักขามเทศพันธุ์สีชมพูเนาะบักขามเลียนบักขามเทศพันธุ์เพชรนนไทยเนาะก็มีจำหน่ายนะครับเนาะเป็นกิ่งตอนนะครับเนาะเป็นตุ่มตอนนะครับเนาะพร้อมจัดส่งนะครับทั่วประเทศนะครับเนาะกะฝากไว้แล้วกันสำหรับมื้อนี้ครับผมอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะกะสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกะสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ